สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา สบายดีสปป.ลาวยามเย็นเนาะค่ะเนาะ ช่วงอากาศเย็นๆท้องฟ้าสีสวยมาก มาดามชอบดูท้องฟ้าเหมือนกับเราได้มองไปในไกลๆที่สุดเนาะค่ะ ชอบมากๆเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะ ก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางของปู่โคราชเข้าไป 4 งวดติดๆแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามชมเข้าไปติดตามชมได้เนาะ เพราะว่าของปู่โคราชมาดามเคยลงให้หลายคลิปแล้วเหมือนกันเนาะค่ะ เอาถ้าใครยังไม่เห็นวันนี้เรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่โคราชนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องท้องฟ้าก็เปลี่ยนสีได้คือกันเนาะ เรามองอีกมุมหนึ่งเป็นสีออกจะสีดำ มองอีกมุมหนึ่งเป็นสีฟ้าสวยงาม อ่ะ ไปดูตัวเลขแนวทางกันดีกว่าค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของปู่โคราชนะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง มีไผได้ไผตามปู่โคราชบ่น้อ มีใครได้ใครตามปู่โคราชไหมคะ 4 งวดติดแล้วเด้อค่ะ 4 งวดติดติดแล้วนะคะ ของปู่เข้าไป 4 งวดติดติดแล้วนะคะ งวดนี้ที่ผ่านมาเมื่อวานเนาะ เข้าไป 0440 เด้อค่ะ 4004 เข้าตัวกลับเนาะ แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นเข้า 50 เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แบบไม่ต้องกลับนะคะ มีใครได้ใครตามไหมเนาะ ถ้ามีใครได้ใครตามคอมเมนต์มาหน่อยนะ ดีใจกับคนที่ได้เนาะค่ะ แล้วก็งวดนี้เข้าไป 42 นะคะ แล้วงวดนี้ก็เข้าไป 34 นะคะ 4 งวดติดๆแล้วแม่พ่อแม่พี่น้อง ป๊าดเจ๋งอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ 1 งวดนะคะ 2 งวดค่ะ 3 งวดค่ะ แล้ว 4 งวดที่ผ่านมา ป๊าดจับตามองค่ะ จับตามอง ว่าปู่โคราชจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังอีกไหม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่โคราชนะคะ ที่ให้มา ให้มาปุ๊บออกให้ปั๊บเลยเนาะค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่งให้มาเนาะ มาดามก็เลยเอามาฝากแฟนคลับทางช่องเลยเนาะค่ะ เอาเรามาติดตามชมว่าปู่จะให้ตัวไหนไม่ต้องรอช้า ไม่ต้องเสียเวลา นี่จะเป็นของปู่โคราชที่ให้มานะคะ ปู่โคราชให้มารูดลาวพัฒนา6กับ7 2ตัว9หาง ตัวใหญ่พ่อบ่น้อตัวหนังสือมาดามตัวใหญ่พ่อบ่น้อ FC บอกว่าเขียนตัวใหญ่ๆแน่เอาแม่กี้นะแม่กี้ว่าซั่นแม่กี้นั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เด้เป็นอันเขียน อันนี้เป็นใบทัซี่ซื่อๆเด้อค่ะเพิ่นแฮงหนหวยอยู่คำว่าซี่ภาษาไทยว่ายังไงนะหนหวย ร้นรวยบ่ <laughs> ภาษาไทยว่ายังไงเนาะหนหวยนี่เนาะ <laughs> เพิ่นนั่น FC ว่าปากกาปากกามือมือมาดามเพิ่นแฮงว่าอยู่เนาะเพิ่นร้นรวยอยู่เด้เดี๋ยวนี้เอ้าว่าเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนเด้อค่ะเด้ออย่าถืออย่าซ่ากันเนาะเว้าแต่ตัวเลขหลายก็ย้าน FC รำคาญเนาะมีแต่เสียงมาดามอยู่จ้อยๆอยู่ว่าสิว่าเด้จ้อยๆใครล่ะบ่ข้อยอยากไล่คือหยังแต่มาดามว่าสิว่าน่ะเนาะอย่าฟ้าวอยากไล่กันอยู่นำกันโดนๆซะก่อนซั่วสิพ้อกันดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าบ่อยู่ในโลกใบเดียวกันเนาะซั่วสิมารู้จักกันเด้นี่มาดามทำมานี่ 3-4 ปีแล้วเด้ค่ะเพิ่งจะมาเจอกันกับ FC นี่เนาะ <laughs> สำหรับ FC ใหม่เพิ่งเข้ามาเนาะเพิ่งจะมารู้จักกันนี่อย่าฟ้าวรำคาญกันเนาะค่ะเนาะเอาเบิ่งไปนำกันซะก่อนเนาะค่ะเนาะของปู่ตัวเน้นตัวเจาะก็มีเด้อค่ะอ่ะ9หางแต่ก็มีตัวเน้นตัวเจาะให้เด้อค่ะเด้อถึงจะหลายหางก็ถือว่ายังมีตัวเน้นตัวเจาะเอาชอบตัวไหนจิ้มตัวนั้นเลยเนาะค่ะเนาะชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่าน ปู่ให้มา9หางก็จะมี6 7 6 1 6 4 7 1 7 2 7 4 1 4 1 5 1 3คือมาคนละอย่างเหรอพ่อแม่พี่น้องแม่นบ่โอ้บ่คนละอย่างดอกโอเคอยู่โอเคอยู่อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะตัวเน้นตัวเจาะเน้นที่6เด้อค่ะเน้นที่6นะคะ6 7 6 1 6 4เด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่โคราชยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแคปหน้าจอแล้วเราไปดูซิว่าของเพื่อนๆมีใครเข้ามั่งมาดามได้ลงคลิปแต่ของช่อเฉดใช่เด้อค่ะ เพราะว่ามาดามติดธุระอยู่เนาะวันนี้ไปทำธุระก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ก็เลยอุตส่าห์มาลงรัฐบาลไทย สรุปของเซียนเซียนให้อีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ของเซียนเซียนที่ยังไม่ได้สรุปเด้อค่ะเพราะว่าใกล้รัฐบาลไทยจะออกแล้วเข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะลงให้แล้วเนาะ ของ8เซียนดังก็ลงให้ก่อนไปหน้านั้นแล้วนะคะเพราะว่าหลายคนมากเลยเป็น2คลิปนะคะรัฐบาลไทยจะมีอยู่2คลิปนะ ถ้าพรุ่งนี้มีโค้งสุดท้ายเดี๋ยวก็จะลงให้อีกเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครชอบรัฐบาลไทยก็เข้าไปติดตามชมได้เด้อค่ะเด้อ ถ้าใครชอบลาวพรุ่งนี้ลาวพัฒนาก็จะมาอีกแล้วเนาะค่ะก็ไปลาวได้เนาะอย่างของชอเชษชัยก็เข้า3ตัว โต๊ดไปแล้วนะคะ จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้ ลาวพัฒนาของชอเชษชัยแล้วก็รัฐบาลไทยก็ลงให้แล้วเด้อค่ะเด้อ เข้าไปติดตามชมได้นะคะ และของเลขลับนางฟ้าก็เข้าไปแต่ตัวรูดเนาะ FC เรียกร้องเข้ามาเยอะมากบอกลงของเลขลับนางฟ้าให้น้อยวสันขอเปลี่ยนมืออื่นเนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะสรุป7เซียนดัง จะอยู่ในช็อต7เซียนดังเด้อค่ะรอติดตามชมนะคะพรุ่งนี้เช้านะคะของเลขลับนางฟ้าจะรีบลงให้พร้อมๆกันกับเพื่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของเลขมีที่มาก็มีแฟนคลับถามหาเหมือนกันบอกลงให้น้อย พรุ่งนี้เช้านะคะของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มาก็เข้าไปตัวรูด0นะคะทั้งบนและล่างเนาะจับคู่ให้เฉียดมากจับคู่05ออก0440เนาะค่ะเนาะ รอติดตามชมพรุ่งนี้เช้านะคะรัฐบาลลาวจะลงให้สรุป7เซียนดังเด้อค่ะของเลขมีที่มาจะอยู่ในช็อตเดียวกันกับ7เซียนดังเด้อค่ะ รอติดตามชม แล้วก็ของอปอยเปตนะคะของอปอยเปตเข้าไป กอดคอกันเลยนะตัวรูดนะคะตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา7กับ5เนาะจับคู่ให้เฉียดมาก มีทั้ง7ทั้ง5แต่จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะพรุ่งนี้นะคะรอติดตามชมเดี๋ยวจะลงให้ ในอีกคลิปหนึ่งคือสรุปเซียนเซียนที่ให้มาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณอปอยเปตเด้อค่ะ แล้วก็ของหลวงพี่แขกนะคะ แฟนคลับหลวงพี่แขกก็รอพรุ่งนี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลวงพี่แขกนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ รอเป็นพรุ่งนี้นะคะ จะสรุปทุกเซียนที่ให้มานะคะ ของหลวงพี่แขกจะอยู่ในช็อต สรุปทุกเซียนที่ให้มา อ่ะรอติดตามชม ของหลวงพี่แขกก็เข้าไปที่7เด้อค่ะ แล้วก็ของอ ยอดบุรีรัมย์ ก็จะสรุปให้เหมือนกันนะคะพรุ่งนี้ รอติดตามชมเด้อค่ะ จะสรุปให้ ทุกเซียนที่ให้มานะคะ ของอยอดบุรีรัมย์ กราบขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็เซียนเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งถ้าใครจะตามของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าของปู่โคราชถือว่าปังสุดๆ4 งวดติดๆหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ